ไปพี่น้อง พี่น้อง เอาอาหารให้ปลานะคะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ย ตัวใหญ่ได้กินหลายพี่น้อง ตัวใหญ่ได้กินเยอะ ตัวน้อยมันแย่ง มันจ่างแย่งพี่น้อง ตัวใหญ่เนี่ยงาบเอา งาบเอา หันเด้อ หันเด้อ โอ้จ้ะ ตัวน้อยไปทันน่ะ นะ ว่ายมาทางนี้ ว่ายมาทางนี้ ตัวน้อยจะทันตัวใหญ่กว่า ตัวน้อยจะทันตัวเล็กไหมคะ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวน้อย จะทันกัน ไป ไป พี่น้องไป มาหาคาบเป็ด ไล่เป็ดละสู่เขาเนี่ย หืม เป็ดพร้อมเหลือแล้วเนี่ย เป็ดพร้อมเหลือสักตัว ไป น้องไป ไปเอาอาหารให้ปลา เออ รอกินนะ รอกิน มันยังบ่มาก็เตยเนาะ พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม น่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เออ มา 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 ทางนี้ ทางนี้ รอกิน โอ้ เอากล่องโฟมลูกไหนมาน่ะ หืม เอากล่องโฟมลูกไหนมา ลูกไหนมากล่องโฟมน่ะ กินเลย กินเลย ตัวผู้มีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แอะ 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 อันนั้นตัวน้อยมันนะ ลูกมันนะพี่น้อง เขามาอยู่กับตัวใหญ่ไม่ได้ เห็นไหมน่ะ อยู่กับตัวใหญ่ไม่ได้นะคะ ทั้งๆ ที่ลูกเขา ลูกเขาเอง เขาอยู่กับตัวใหญ่ไม่ได้นะพี่น้อง เราต้องแยก ตอนแรกแยกออกไปเลี้ยง ถ้าไม่แยกออกไปเลี้ยงก็แมวนะพี่น้อง พอมันโตแล้วเราก็มาปล่อยลงน้ำ เห็นไหมคะ ทั้งหมดมีเก้าตัว 10 ตัว เหลือห้าตัวพี่น้อง ขนาดมันหนีได้แล้ว มันยังหนีบ่พ้น แมว แมว แมวเยอะ ปลามันขึ้นมากินนี่ ปลามันขึ้นมากินอาหารนี่นะพี่น้อง ปลามันขึ้นมากินนี่นะ ปลามันขึ้นมากิน ไป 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 ดูตรงนี้พี่น้อง ตรงไหนก็ไม่ดี ตรงไหนก็ไม่ดี เห็นไหมคะ เขาขึ้นมากินแล้ว เขาขึ้นมากินแล้วนะคะ ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป พี่น้องเอ้ย